ทอดกฐินยังไงให้ปลอดภัยในช่วงของการระบาดโควิด-19 ในช่วงนี้ ครับในช่วงนี้ครับหลังจากที่ผ่านวันออกพรรษามาแล้วก็จะถึงช่วงของฤดูกาลทำบุญทอดกฐินซึ่ง หลายจังหวัดหลายวัดครับก็จะจัดงานกฐินขึ้นแทบจะทุกสัปดาห์ในช่วงนี้ก็คือช่วง 1 เดือนหลังวันออกพรรษา และถ้าเราจะไปทำบุญทอดกฐินล่ะเราจะทำยังไงถึงจะปลอดภัยจาก โควิด-19 นะครับซึ่งก็มีข้อแนะนำครับ ข้อปฏิบัติสำหรับวัดและข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ไปร่วมทอดกฐินดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับข้อปฏิบัติสำหรับวัดที่จะแนะนำให้ ปฏิบัตินะครับ มีอยู่ 8 ข้อเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิด-19 เริ่มไปที่ข้อแรกครับสำหรับวัดก็คือมีการจัดสถานที่ให้มีจุดลงทะเบียนคัดกรองแล้วก็ตรวจวัดไข้ 2. พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนั้น ใส่หน้ากากอนามัย 3. จัดให้มีอ่างล้างมือแล้วก็สบู่พร้อมเลย ข้อที่ 4 เตรียมโต๊ะสำหรับวางชุดเครื่องกฐิน 5. กำหนดที่นั่งห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร ข้อที่ 6 ประชาสัมพันธ์การสวมหน้ากากและการล้างมือเป็นการกระตุ้นตลอดนะครับ ข้อที่ 7 ก็คือจัดปิ่นโตสำหรับมื้อเพลรูปละ 1 ชุด 8. หากมีการจัดโรงทาน ผู้ประกอบการโรงทานนั้นจะต้องสวมหมวกคลุมผม สวมผ้ากันเปื้อนหน้ากากและก็ถุงมือนะครับ นั่นคือข้อปฏิบัติสำหรับวัดเพื่อให้ปลอดภัยในการจัดงานทอดกฐินนะครับ และสำหรับผู้ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะมาร่วมกิจกรรมทอดกฐิน มี 6 ข้อที่ควรปฏิบัติเช่นกันเช่น 1 การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง ข้อที่ 2 ก็จะต้องมีการตรวจวัดไข้ลงทะเบียนที่จุดคัดกรองก่อนเข้าร่วมกิจกรรม 3. ทำการล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์ก่อนร่วมงาน แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ นั่งตามจุดที่กำหนด 5. มีการประชาสัมพันธ์การสวมหน้ากากอนามัยและการล้างมือ และข้อที่ 6 สำคัญเช่นกัน ล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ก่อนกลับบ้าน นี่คือข้อปฏิบัติสำหรับวัดและสำหรับผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมทอดกฐินนะครับ เพื่อให้การทอดกฐินปีนี้ปลอดภัยจากโควิด-19 ขอบคุณ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรค